พร้อมจัดเสิร์ฟชุดเล็กค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟชุดใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ เจ เจ Channel วันนี้ เจ เจ เข้าครัวนะคะ จะมาทำเมนูเกี่ยวกับกระเทียมป่านะคะ ซึ่งเก็บมาเยอะมากเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเมนูกระเทียมป่าในวันนี้ เจ เจ จะทำอะไร ตามมาดูกันเลยจ้า ส่วนผสมและวัตถุดิบในการทำน้ำจิ้มกุยช่ายนะคะ ก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ ซีอิ๊วดำ น้ำเปล่า เกลือ น้ำตาลทราย พริกสด หัวกระเทียมดอง กระเทียมสดค่ะ เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ มาเริ่มทำน้ำจิ้มกุยช่ายกันเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ เกลือค่ะ สองช้อนชาครึ่งค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ เปิดไฟค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ นำไปพักไว้ให้เย็นนะคะ เทน้ำจิ้มลงไปค่ะ ใส่ภาชนะ ตามด้วยนะคะ กระเทียม กระเทียมสามกลีบค่ะ กระเทียมดองค่ะ หนึ่งหัวค่ะ ตามด้วยนะคะ พริกสดค่ะ เจเจใช้ห้าเม็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพริกสดแช่แข็งนะคะ เอามาละลายก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มขึ้นช่ายกระเทียมป่าค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ สำหรับแป้งนะคะที่ใช้ทำแป้งกุยช่ายนะคะก็ได้แก่ ก็จะมีแป้งมันนะคะประมาณสองร้อยกรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะแป้งข้าวเหนียวเจเจใช้สองช้อนโต๊ะนะคะส่วนน้ำอุ่นนั้นก็ค่ะต้องเอาไปต้มนะคะประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะส่วนน้ำมันพืชเดี๋ยวเรามากะดูว่าเราจะใช้แค่ไหนนะคะ นี่ค่ะแป้ง เดี๋ยวเจไปชั่งแป้งก่อนค่ะ แป้งมันค่ะ สองร้อยกรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะสองช้อนโต๊ะค่ะ มาเตรียมกุยช่ายกันเลยค่ะวันนี้เจเจใช้เป็นกระเทียมป่าของประเทศนอร์เวย์นะคะอันนี้มาดูวิธีการถนอมผักกระเทียมป่าของเจเจนะคะนี่ค่ะใส่ถุงไว้นะคะ ผักกระเทียมป่านะคะก็ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ ให้สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็นำมาห่อไว้ในผ้านะคะนี่เจเจเก็บมาแล้วประมาณห้าวันค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเป็นไงบ้าง เห็นไหมคะ กระเทียมป่าก็ยังสดเหมือนเดิมนะคะเจเจห่อผ้าไว้เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่เป็นการถนอมผักอีกวิธีหนึ่งนะคะโดยการห่อผ้าไว้ กระเทียมป่านะคะเจเจใช้ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ มาเริ่มหั่นผักกระเทียมป่ากันเลยค่ะความยาวนะคะประมาณ หนึ่งเซนค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยค่ะกระเทียมป่า ดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เกลือค่ะสองช้อนโต๊ะค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะหรือ bakepulver นะคะประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ประมาณ ประมาณแปดช้อนโต๊ะค่ะ ขยำให้เข้ากันค่ะ ส่วนเบกกิ้งโซดานั้นเราใช้เพราะว่าจะให้ผักนั้นเขียวนะคะ นี่ค่ะขยำให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะนำไปพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะใบกระเทียมป่าค่ะ เห็นไหมคะ ที่พักไว้ ก็จะมีสีเขียวสดใสนะคะ ต่อไปนะคะก็เทลงไปนะคะในแป้งกุยช่าย เทลงไปให้หมดเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ วันนี้นะคะ เจเจใช้เป็นถ้วยตะไลค่ะ หรือว่าถ้วยขนมถ้วยนะคะ เพราะว่ามันสะดวกดีค่ะ ตักแป้งเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นำไปนึ่งเลยค่ะ จากนั้นปิดฝาค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ เจเจจะใช้นี่ค่ะ ใช้ถาดนี่ค่ะ ทาด้วยน้ำมันนะคะ เจเจจะเอาไปนึ่งในเตาอบนะคะ นี่ค่ะ กะความหนาเอานะคะ เอาเข้าเตาอบค่ะ อุณหภูมิประมาณ สองร้อย องศานะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ โห สีสันน่าทานมากค่ะ ไหนซุปกล้องใกล้ๆ นี่ค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ในเตาก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยค่ะ เหมือนขนมถ้วยเลยค่ะ เหนียวค่ะเนื้อแป้งเหนียวมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ ในแม่พิมพ์ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองแกะกันดูเลย นี่ค่ะ มาทำการหั่นกันเลยค่ะ ให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ ขนาดนี้ค่ะ โอ้แป้งเนื้อเหนียวมาก นี่ค่ะ หั่นตรงกลางอีกรอบนึงค่ะ แบบถ้วยตะไลค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวไปทอดกันเลยค่ะ เนี่ยสองแบบเลยให้ดูเลยสองแบบเห็นไหมคะ น่าทานมาก ต่อไปนะคะ มาทำการทอดกุยช่ายกันเลยค่ะ นี่ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แค่จีๆพอค่ะ เพราะว่าในเนื้อแป้งของขึ้นช่ายเนี่ยก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนก่อนนะคะ กลับด้านนะคะ และมันไหม้ ตักใส่จานค่ะ ทอดต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดให้สุกทุกด้านนะคะ ทอดให้เกรียมทุกด้านเลย กลับค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟชุดเล็กค่ะ น่าทานไหมคะ พร้อมจัดเสิร์ฟชุดใหญ่ค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ สองชุดเลยค่ะ